สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง Play to Be กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะกลับมาอยู่กับเกม Monster Hunter World Iceborne ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูเทคนิคการลง Master Rank Kulve Taroth ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลย quest Master Rank Kulve Taroth นะคะ เป็น quest event ทั่วไปที่รับได้จากบอร์ด quest เลยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปรับใน Gathering Hub แล้ว ความแตกต่างอย่างอื่นก็คือ quest นี้เราสามารถฆ่าเจ้า Kulve Taroth ได้แล้วตามชื่อ quest เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ quest นี้จะเริ่มตั้งแต่เฟสสอง ซึ่งก็คือเป็นลานโล่งๆให้เราตีได้เลย ไม่ไม่ต้องไปเดินวนยิงปืนใหญ่หรือว่าเดินตามไล่ตีตั้งแต่เฟสหนึ่งแล้วนะคะ เรามาดูเทคนิคแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เทคนิคแรกนะคะก็คือการทำตัวแดงนะคะสำหรับเฟสที่ยังมีทองหุ้มอยู่หรือเฟสแรกนะคะ การทำตัวแดงนี่สำคัญกับการเล่นอาวุธที่ใช้ธาตุมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำตัวแดงเนี่ยอาวุธธาตุจะตีไม่เข้าเลย หลักการในการทำตัวแดงง่ายๆนะคะ ก็คือการทำ damage ที่อกในจุดที่ไม่มีทองหุ้มอยู่ให้ถึงจุดที่กำหนดค่ะ เทคนิคการทำตัวแดงนะคะ เทคนิคนี้ต้องอาศัยอาวุธที่มีธาตุหลับอยู่ในทีมด้วยนะคะ เทคนิคง่ายๆก็คือ ชน หลับ ระเบิด แล้วก็จับชนค่ะ เทคนิคนี้นะคะก็คือเริ่มด้วยการจับชนกำแพงสองครั้งก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้อาวุธที่มีธาตุหลับนะคะ ตีให้หลับ แล้วให้ทุกคนเข้าไปวางระเบิดที่อกนะคะ หลังจากนั้นพอปลุกมอนตื่นแล้วให้จับชนอีกสองครั้งนะคะ แล้วทำ damage เพิ่มอีกนิดหน่อยตัวก็จะแดงค่ะ เทคนิคนี้นะคะ ถ้าเราทำจุดอ่อนที่ส่วนอกไว้ก่อนที่จะจับชนนะคะ เมื่อจับชนแล้วจะทำให้อกแตกทันทีนะคะ เรามาดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เทคนิคต่อไปนะคะก็คือการใช้ Dragon Pod ยิงค่ะ ประโยชน์ของ Dragon Pod นะคะก็คือ เมื่อยิง Dragon Pod ใส่ Kulve Taroth นะคะ จะทำให้ Kulve Taroth กระตุกค่ะ การกระตุกเนี่ยมีประโยชน์ยังไง ถ้าเราทำให้ Kulve Taroth กระตุกได้ในจังหวะที่มันยืนสองขานะคะ จะทำให้มันล้มทันทีค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้ยิง Dragon Pod นะคะ สแปมไว้ก่อน สาม นัดค่ะ แล้วเก็บนัดที่สี่ไว้ยิงตอนที่ Kulve Taroth ใช้ท่ายืนสองขานะคะ จะทำให้มันล้มทันทีค่ะ จำนวน pod ที่ยิงนะคะ จะนับรวมจากทุก phase นะคะ ถ้าเรายิงเกินจนมันกระตุกนะคะ ให้เริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ ในตอนที่เจ้า Kulve Taroth นะคะ ยืนสองขานะคะ ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่จะทำให้มันล้มได้ก็คือ การใช้ผ้าคลุม Assassin กับ Smoke Bomb คู่กันนะคะ วิธีการนะคะก็คือให้เราใส่ผ้าคลุม Assassin ไว้ก่อนนะคะ ในจังหวะที่มันยืนสองขาค่ะ ให้เราปา Smoke Bomb จนขอบของ minimap นะคะ เป็นสีม่วงนะคะ หลังจากนั้นให้ทำ damage หนึ่งครั้งนะคะ จะทำให้มันล้มทันทีค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเทคนิคการลงเจ้า Master Rank Kulve Taroth นะคะ หวังว่าเทคนิคทั้งสามอย่างนี้จะช่วยให้ทุกคนล่าเจ้า Master Rank Kulve Taroth ได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเทคนิคนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการล่าแพะทองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ